สวัสดีเพื่อนๆ เรารู้สึกตื่นเต้นที่จะแนะนำ Nolink ซึ่งเป็นโมเดลโครงสร้างพื้นฐานดิจิทัลที่ชุมชน เป็นเจ้าของภารกิจของเราคือการเปลี่ยนแปลงวิธีการใช้และคุณค่าของทรัพยากรดิจิทัลอย่างสิ้นเชิงเราเชื่อว่าอนาคตของอินเทอร์เน็ตอยู่ที่การทำงานร่วมกันและการแบ่งปันหน่วยหุ้น และผลตอบแทนที่เราเสนอนั้นเป็นเพียงเครื่องมือ และไม่รับประกันผลประโยชน์ หรือผลตอบแทนใดๆการนำเสนอครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อให้ข้อมูลเท่านั้น คุณรู้หรือไม่ว่าพวกเราส่วนใหญ่จ่ายค่าบริการอินเทอร์เน็ต โดยที่ไม่ได้ใช้ประโยชน์ จากความจุที่มีอยู่อย่างเต็มที่ มันเป็นทรัพยากรที่มีค่าแต่กลับไม่ได้ถูกใช้งานลองนึกภาพว่าถ้าแบนด์วิดท์ที่ไม่ได้ใช้เหล่านี้ สามารถนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์ได้ ไม่เพียงแต่สำหรับบริการดิจิทัลที่จับต้องได้เท่านั้น แต่ยังรวมถึงประโยชน์โดยตรงต่อตัวคุณเองด้วยนั่นคือจุดที่ Nolink เข้ามามีบทบาท โดยเปลี่ยนศักยภาพที่ไม่ได้ถูกใช้ให้กลายเป็นโอกาสที่จับต้องได้สำหรับทุกคน โลกดิจิทัลในปัจจุบันพึ่งพาโครงสร้างพื้นฐานแบบรวมศูนย์เป็นอย่างมาก ซึ่งกำลังถึงขีดจำกัดทางกายภาพอย่างรวดเร็วพลังงาน การระบายความร้อนพื้นที่ที่ต้องการและต้นทุน ด้านกฎระเบียบล้วนเป็นความท้าทายที่สำคัญความต้องการบริการดิจิทัล รวมถึงปัญญาประดิษฐ์ความปลอดภัย และข้อมูลกำลังเติบโตเร็วกว่าที่โครงสร้างพื้นฐานจะปรับตัวได้ ดังนั้นเราจึงต้องการแนวทางใหม่ในการจัดการกับการเติบโตอย่างรวดเร็วนี้ แทนที่จะสร้างศูนย์ข้อมูลขนาดใหญ่ หรือส่งขึ้นไปในอวกาศ Nolink นำเสนอโซลูชันที่แตกต่างออกไปโดยสิ้นเชิงนั่นคือโครงสร้างพื้นฐานแบบกระจายศูนย์บ้านเรือนหลายล้าน หลังมีอินเทอร์เน็ตไฟฟ้า และพื้นที่อยู่แล้ว Nolink เปลี่ยนความสามารถที่มีอยู่เหล่านี้ ให้กลายเป็นโครงสร้างพื้นฐานดิจิทัล ที่ใช้ร่วมกันทั่วโลกทุกบ้านมีส่วนร่วมเล็กๆ น้อยๆ ในระบบอันกว้างใหญ่และทรงพลังนี้ อุปกรณ์ Nolink ของเราสามารถเสียบเข้ากับสายอินเทอร์เน็ตบ้านที่มีอยู่ของคุณได้อย่างง่ายดายเมื่อเสียบแล้วอุปกรณ์จะทำงานอย่างปลอดภัยในพื้นหลัง โดยไม่รบกวนการใช้งานอินเทอร์เน็ตตามปกติของคุณไม่จำเป็นต้องมีการแทรกแซงจากคุณในแต่ละวัน ดังนั้นอุปกรณ์แต่ละชิ้นจึงกลายเป็นส่วนเล็กๆ แต่สำคัญของเครือข่ายระดับโลกที่ใช้ร่วมกัน ซึ่งมีส่วนช่วยในการสร้างโครงสร้างพื้นฐานดิจิทัลที่แข็งแกร่ง และยั่งยืนยิ่งขึ้นสำหรับทุกคน ปัจจุบันเครือข่ายของเราเป็นรากฐานของบริการดิจิทัลของ Nolink โดยมอบเครื่องมือสำหรับการปกป้องข้อมูลส่วนบุคคลความปลอดภัย และการเชื่อมต่อให้กับผู้ใช้และองค์กรต่างๆ เมื่อโครงสร้างพื้นฐานนี้ ได้รับการจัดตั้งขึ้นแล้ว โครงการภายนอกสามารถเชื่อมต่อเข้ามาได้ และฮาร์ดแวร์และบริการใหม่ๆ สามารถบูรณาการเข้ากับฐานระดับโลกนี้ได้ ซึ่งช่วยให้สามารถขยายตัวได้อย่างต่อเนื่องโดยไม่จำเป็นต้องสร้างโครงสร้างพื้นฐานใหม่ทุกครั้ง รูปแบบโครงสร้างพื้นฐานแบบดั้งเดิมนั้นเป็นแบบรวมศูนย์ และเอื้อประโยชน์ต่อบริษัทขนาดใหญ่ เป็นหลักมีต้นทุนคงที่สูง และปรับขนาดได้น้อย ในทางกลับกัน Nolink ให้โครงสร้างพื้นฐานแบบกระจายศูนย์ที่ชุมชน เป็นเจ้าของ ซึ่งเป็นประโยชน์ต่อผู้มีส่วนร่วม โดยตรงแนวทางของเราช่วยให้สามารถปรับใช้และปรับขนาดได้อย่างรวดเร็วพิสูจน์ให้เห็นว่าโครงสร้างพื้นฐานสามารถปรับตัวได้ในจุดที่ระบบรวมศูนย์ล้มเหลว การเข้าร่วม Nolink นั้นง่ายและคุ้มค่าคุณเพียงแค่ซื้อสถานีฐาน X หนึ่ง Home Base Station แล้ว เปิดใช้งานอุปกรณ์ที่ร่วมรายการแต่ละอุปกรณ์จะมอบรางวัลรายวันเป็นเวลา ห้า ปีนอกจากรางวัลเหล่านี้แล้ว ผู้เข้าร่วมยังได้รับสิทธิประโยชน์อื่นๆ เช่นการซื้อคืน การแจกเหรียญฟรีของขวัญบิตคอยน์ การเชื่อมต่อ วี พี เอ็น ที่ปลอดภัย และเครื่องมือรักษาความปลอดภัยที่ใช้ เอ ไอ การเชื่อมต่อกับพันธมิตรภายนอกจะทำให้คุณเข้าถึงบริการเพิ่มเติมได้ โดยไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติม เราให้ความสำคัญอย่างยิ่งต่อสมาชิกผู้บุกเบิกของเราสมาชิกที่อยู่กับ Nolink มาตั้งแต่เริ่มก่อตั้งมีส่วนร่วมอย่างแข็งขัน และมีส่วนสนับสนุนการเติบโตของเครือข่ายของเราสมควรได้รับการยกย่องเป็นพิเศษ การยกย่องนี้ยังให้ประโยชน์ในระยะยาวด้วย เพราะเราเชื่อว่าการให้รางวัลแก่ผู้ที่สนับสนุนเราในการสร้างโครงสร้างพื้นฐานดิจิทัลแห่งอนาคตนั้นมีความสำคัญความมุ่งมั่นของพวกเขาในช่วงเริ่มต้นเป็นกุญแจสำคัญสู่ความสำเร็จร่วมกันของเรา Nolink เหมาะสำหรับทุกคนที่เชื่อว่าโครงสร้างพื้นฐานควรได้รับการแบ่งปัน และผู้เข้าร่วมควรได้รับรางวัลเรียนรู้วิธีการเข้าร่วมทำความเข้าใจระบบของเรา และในไม่ช้าคุณจะได้เพลิดเพลินกับรางวัลรายวันมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของชุมชนของเรา และมีส่วนร่วมในการกำหนดทิศทางการปฏิวัติทางดิจิทัล กล่าวโดยสรุป Nolink มอบโอกาสพิเศษให้คุณเปลี่ยนการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตบ้าน ที่ไม่ได้ใช้งานให้เป็นแหล่งรายได้แบบ Passive Income ด้วยการมีส่วนร่วมในโครงสร้างพื้นฐานดิจิทัลระดับโลกที่เราใช้ร่วมกัน คุณจะช่วยสร้างอนาคตที่กระจายอำนาจ และยืดหยุ่นมากขึ้น ในขณะเดียวกัน ก็ได้รับประโยชน์โดยตรงจากการมีส่วนร่วมของคุณนี่คือสถานการณ์ที่ได้ประโยชน์ทั้งสองฝ่ายทั้งต่อชุมชนและการพัฒนาอินเทอร์เน็ต โปรดทราบว่าเอกสารนำเสนอฉบับนี้มีวัตถุประสงค์ เพื่อเป็นข้อมูลเท่านั้น และไม่ควรนำไปใช้เป็นข้อเสนอทางการเงิน หรือคำแนะนำทางการเงิน Nolink ไม่รับประกันความถูกต้องหรือความน่าเชื่อถือของข้อมูลนี้ หน่วยที่มีสิทธิ์ และรางวัล เป็นสิ่งจูงใจสำหรับผู้ใช้ไม่ใช่เครื่องมือทางการเงิน Nolink ไม่ใช่สถาบันการเงิน ที่อยู่ภายใต้การกำกับดูแลและผลการดำเนินงานในอดีต ไม่ได้บ่งชี้ถึงผลลัพธ์ในอนาคตด้วยลักษณะของผลิตภัณฑ์เราขอแนะนำให้ทำการวิจัยอย่างละเอียดถี่ถ้วน ขอบคุณที่ให้ความสนใจเราคือ Nolink และหวังเป็นอย่างยิ่ง ที่จะได้ร่วมสร้างอนาคตของอินเทอร์เน็ตไปพร้อมกับคุณ